การหาค่าความจริงของประพจน์ผสมนะครับ มันก็จะมีอยู่สามกรณีนะครับ มีอยู่สามกรณีนะครับ มีอยู่สามกรณีนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความ เข้าใจนะครับ เกี่ยวกับความสำคัญนะ ความสำคัญ ของตัวเชื่อมนะครับ ของตัวเชื่อม การหาความสำคัญของตัวเชื่อมนะครับ ตัวเชื่อมไหนสำคัญที่สุดนะครับ ตัวเชื่อมสำคัญน้อยสุดก่อนแล้วกันนะฮะสำคัญน้อยสุดก็คือตัวตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เศษนะครับ ตัวนี้ อันที่สองนะฮะมีความสำคัญเท่ากันก็คือมีและ กับหรือนะครับ ถ้าแล้ว ก็ต่อเมื่อเนี่ยสำคัญที่สุดนะฮะทีนี้การหาค่าความจริงของประพจน์นะฮะ บางทีมันเป็นข้อความนะเขาไม่ได้ใส่วงเล็บมาให้เรานะฮะอย่างเช่นข้อความมีรูปนี้นะครับ นี่อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เราจะหาค่าความจริงของประพจน์นี้ยังไงนะครับวิธีการก็คือนะฮะเราดูความสำคัญของตัวเชื่อม เราจะเห็นว่าตอนนี้มีตัวเชื่อมสองตัวนะครับก็คือมีตัวเชื่อมหรือกับถ้าแล้วนะฮะตัวเชื่อมถ้าแล้วมันสำคัญกว่าตัวเชื่อมหรือนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องหาสุดท้าย นะฮะหาสุดท้ายเพราะฉะนั้นเราต้องหาไอ้ตัวหรือก่อนนะเพราะฉะนั้นก็ใส่วงเล็บที่ P หรือ Q นั่นเองนะครับหา P หรือ Q เสร็จค่อยเอามาเชื่อมกันด้วยถ้าแล้วกับ P ตัวนี้นะครับ P และ Q ก็ต่อเมื่อ P หรือ Q เหมือนกันครับเขาไม่ได้ใส่วงเล็บมาให้แล้วเราใส่วงเล็บตรงไหนนะครับตอนนี้ตัวเชื่อมและกับหรือนะครับมันสำคัญน้อยกว่าตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาไอ้ตัวเชื่อม ที่มันมีความสำคัญน้อยกว่าก่อนนะครับ ตัวเชื่อมสำคัญที่สุดเอาไว้หาทีหลังนะครับ เพราะฉะนั้นข้อตกลงตรงนี้เราจะต้องทำความเข้าใจนะครับเราจะต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าตัวเชื่อมที่มันสำคัญที่สุดเอาไว้หาทีหลังนะครับเราจะเริ่มหาจากความจากตัวเชื่อมที่มันมีค่าที่มีความสำคัญน้อยที่สุดไปหาตัวเชื่อมที่มีความสำคัญมากที่สุดนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะครับ <coughs> อ่า การหาค่าความจริงของประพจน์ผสมนั้นจะมีอยู่สามกรณีนะครับมีกรณีที่หนึ่งนะครับก็คือ บอกค่าความจริงนะครับบอกค่าความจริง ของประพจน์ย่อยนะครับประพจน์ย่อย ทุกตัว คำว่าประพจน์ย่อยสอนไปแล้วนะครับประพจน์ย่อยก็คือดูทีเดียวของมันมีแล้วมี พี คิว อาร์ อะไรพวกนั้นนะฮะบอกค่าความจริงของประพจน์ย่อยทุกตัวนะครับแบบที่สองนะครับ บอกค่าความจริง ประพจน์ย่อยนะครับ แค่บางตัวเท่านั้น บอกแค่บางตัวเท่านั้นนะฮะบอกแค่บางตัวนะครับ อันที่สามครับ ไม่บอกเลยนะครับ ไม่บอกเลย ไม่บอกเลยสักอัน ถ้าไม่บอกเลยวิใช้วิธีก็คือการเขียนตารางนะครับ การเขียนตารางนะครับ ซึ่งเราได้เขียนไปแล้วนะครับ ซึ่งเราได้เขียนไปแล้วนะฮะการเขียนตารางค่าความจริงเราเขียนไปแล้ว กรณีที่สามนี่เราทำไปแล้วก็คือ ไม่บอกค่าความจริงเลย แล้วก็เขียนตารางเขียนให้ดูหมดนะว่า แต่ก็แต่ละกรณีมันเป็นอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับ อ่าณชั่วโมงนี้สิ่งที่เราจะเรียนกรณีที่หนึ่งก่อนนะฮะก็คือบอกค่าความจริงของประพจน์ย่อยทุกตัวนะฮะเราจะหายังไงนะครับ อ่าเรามาดูเอกสารเรานะครับ อ่าดูตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณเอกสารนะครับจาก จี ที อาร์ Math ด้วยนะครับโรงเรียนนาคประสิทธิ์นะครับ ที่เอื้อเฟื้อเอกสารมาให้นะครับ อ่ะดูตัวอย่างที่หนึ่งแล้วกันนะฮะตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เขากำหนดประพจน์มาให้ก็คือ P นะครับ P นะฮะ เขากำหนดประพจน์ P มาให้ P เป็นอะไรครับ P เป็นจริงนะครับ Q เป็นเท็จครับ Q เป็นเท็จ และก็ R เป็นเท็จอ่ะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ P จริง Q เท็จ และก็ R นะครับเป็นเท็จนะฮะเขียนไว้นะครับ เขาบอกว่า ค่าความจริงของประพจน์ในแต่ละข้อเป็นเยี่ยงไรนะครับเห็นไหมครับดูลำดับความสำคัญนะฮะลำดับความสำคัญนะฮะ อ่า ก็ต่อเมื่อนี่สำคัญที่สุดก็เอาไว้หาทีหลังนะครับ อ่ะดูในวงเล็บวงเล็บแรกก่อนวงเล็บนี้นะฮะวงเล็บแรกตรงนี้วงเล็บข้างในมันก็จะซ้อนวงเล็บอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นหาไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับหาตัวนี้ก่อนนะ P เป็นจริงนะครับ Q เป็นเท็จ อย่าลืมนะฮะอะไรนะให้ท่องไว้ก็คือหนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สี่ถูกไหมครับ หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สี่นะครับ หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สี่ใช่สองหรือไม่ครับนี่ใช่สองหรือไม่ครับใช่สองหรือไม่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนไหนที่จำยังไม่ได้นะฮะคนไหนที่จำยังไม่ได้นะครับ คนไหนที่จำยังไม่ได้นะครับ อ่ะคนไหนที่จำยังไม่ได้นะครับให้นักเรียนนะครับ ไปทบทวนนะ ให้นักเรียนไปทบทวนให้ได้นะครับ ให้นักเรียนไปทบทวนตารางตัวนั้นให้ได้นะครับ ให้นักเรียนไปทบทวนตารางค่าความจริงให้ได้นะครับ ถ้าครูพูดหนึ่ง ถ้าครูพูดสี่นี่คืออะไรหนึ่งก็คือตัวเชื่อมและโอเคไหมครับสี่คือตัวเชื่อมหรือสองคือตัวเชื่อมถ้าแล้วหนึ่ง สี่คือตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อโอเคไหมครับ
อะไร
เวลาถามครูจะถามว่าใช่หนึ่งไหมนะครับถ้ามันเป็นตัวเชื่อมและครูจะถามว่าใช่หนึ่งไหมหนึ่งคืออะไรนักเรียนต้องไปจำให้ได้นะครับ ถ้ามันเป็นตัวเชื่อมหรือครูจะถามว่าใช่สี่ไหม
นะ
ถ้าเป็นตัวเชื่อมถ้าแล้วครูจะถามว่ามันใช่สองไหมนะครับอ่ะตัวเชื่อมถ้าแล้วนะครับ ใช่สองหรือไม่ครับ
เอะเอะ ใจฟังคุณ
ใช่หรือไม่ใช่ครับ ตอบด้วยครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าใช่มันจะเป็นอะไรครับ
เป็น
เป็นเท็จ
ถ้าใช่มันจะเป็นเท็จนะฮะ อันนี้คือในวงเล็บต่อไปเอาตัวนี้มานะฮะ ยกตัวนี้มานะ P ตัวนี้เป็นจริงนะ มานี่นะทีนี้นะ มานี่นะ อันนี้ตอนนี้เรากำลังใช้แผนภาพต้นไม้อยู่นะครับ ต่อไปมันจะกลายเป็นจริงและเท็จนะฮะ โอเคไหมครับ มันจะกลายเป็นจริงและเท็จ มันเป็นตัวเชื่อมและครูถามว่ามันใช่หนึ่งหรือไม่ครับ ใช่หนึ่งหรือไม่
ไม่ค่ะไม่ใช่
ไม่ใช่มันจะกลายเป็นอะไรครับ ไม่ใช่มันจะกลายเป็นอะไรครับ เชื่อมด้วยและเป็นหนึ่ง ถ้าหนึ่งก็คือมันจริงถูกไหมครับ ถ้าไม่ใช่มันจะเป็นเท็จถูกไหมครับ จำได้หรือเปล่า
ค่ะ
ต่อนะ P เป็นจริงนะครับ
ของแม่น้ำหอมพี่น้ำหอม
P เป็นจริงนะ แต่ใส่นิเสธเข้าไปกลายเป็นอะไรครับ
เนี่ยของพี่พี่นี่
เท็จ
เป็นเท็จนะ สุดท้ายสองตัวนี้มาเจอกันด้วยเครื่องหมายอะไรครับนี่
อย่า
ก็ต่อ
ก็ต่อเมื่อใช่หนึ่งกับสี่หรือไม่ครับ ใช่หนึ่งกับสี่หรือไม่ ใช่หนึ่งกับสี่หรือไม่นี่ ใช่หนึ่งกับสี่หรือไม่
ใช่
ใช่ค่ะ
เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อครูจะถามว่าใช่หนึ่งกับสี่ไหม ถ้าเป็นหนึ่งกับสี่มันจะเป็นอะไรครับ
และ
จริงค่ะ
เป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ ไอ้ข้อความยาวๆนี้ก็ออกมาเป็นอะไรนั่นเองครับ เป็นจริงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นประพจน์ผสมอันนี้มีค่าความจริงเป็นจริงนั่นเองนะครับ ทันหรือไม่ทันครับ
ทำก็
ทันค่ะ
ไปจำตารางให้ได้นะครับ ถ้าใครจำตารางไม่ได้เรื่องนี้เนี่ยไม่รู้เรื่องแน่นอนนะครับ หัดจำตารางที่ครูบอกไปนะครับ หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สี่ นะครับ แค่นั้นเอง ขนาดเบอร์โทรครูบาบางร้านยังจำได้เนาะ แปดเก้าตัววันกงวันเกิดสีสันนั่นนี่เพลงที่ชอบนั่นนี่หูจักเบิร์ด แค่ตัวเลขซ้ำนี้เป็นยังที่จำบ่ได้ อ่ะต่อไปนะฮะ ต่อไปนะฮะ ข้อที่สองนะครับ ข้อมูลยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ เราใส่ไว้ก่อนก็ได้ครับ ใส่ไว้ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้จริง อันนี้เท็จ อันนี้เท็จ อันนี้จริง อันนี้จริงนะครับ มันใส่นี้เสร็จแล้วมันจะเป็นจริงเนาะ โอเคเนาะ ทันไหม R มันเป็นเท็จแต่ใส่นี้เสร็จแล้วเป็นจริงเนาะ โอเคไหมฮะ
ค่ะ
ต่อไปหาฝั่งนี้ก่อนครับ ใช่หนึ่งหรือไม่ครับ เชื่อมด้วยและใช่หนึ่งหรือไม่
ใช่
เป็นอะไรฮะใช่หนึ่งแล้วเป็นอะไรครับ
ใช่ จริงค่ะ
จริง
ใช่หนึ่งแล้วจริงนะ ต่อไปฝั่งทางขวามือทางซ้ายมือนะครับ หาในวงเล็บตรงนี้ก่อนนะครับ หาในวงเล็บตรงนี้ก่อน ใช่หนึ่งหรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นเท็จนะ ต่อไปนะครับ ใช่สี่หรือไม่นี่
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นตัวเชื่อมหรือนะทีนี้นี่ตัวนี้เอาเสร็จแล้วถึงเอาไปเชื่อมด้วยหรือนะทีนี้ ใช่ใช่สี่หรือไม่
ใช่
ใช่เป็นอะไรครับ
เท็จ
ใช่แล้วเป็นเท็จนะครับ ต่อไปนะครับ เอาสองตัวนี้มาเชื่อมด้วยอะไรฮะนี่ ถ้าแล้วนะฮะ โอเคไหมฮะ ทันไหม
ค่ะ
ใช่สองหรือไม่ครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่
ใช่สองหรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ออกมาเป็นอะไรครับ
จริง
เป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นประพจน์ผสมในข้อที่สองนี้เป็นจริงนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปนะฮะ ต่อไปยังเป็นข้อมูลเดิมอยู่นะฮะ ยังเป็นข้อมูลเดิมอยู่นะฮะ ยังเป็นข้อมูลเดิมอยู่นะครับ P เป็นจริงนะครับ R เป็นเท็จ Q เป็นเท็จแต่ใส่นิเทศแล้วเป็นจริงนะครับ Q เป็นเท็จนะครับ R เป็นเท็จ P เป็นจริงนะครับ อันนี้มีในวงเล็บเราหาในวงเล็บก่อนอ่ะวงเล็บทางฝั่งซ้ายมันมีในวงเล็บอีกตัวหนึ่งเราหาตัวนี้ก่อนนะครับใช่หนึ่งหรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะ ต่อไปตัวนี้นะครับ ใช่สองหรือไม่ครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่เป็นจริงนะ โอเคไหม ใช่หนึ่งหรือไม่
ไม่ค่ะ
ไม่เป็นเท็จนะ ใช่หนึ่งหรือไม่
ไม่ค่ะ
สุดท้ายนะฮะ เอาสองตัวนี้มาเชื่อมกันด้วย ถ้าแล้วนะฮะ ถ้าแล้วนะฮะ สุดท้ายถ้าแล้วนะฮะ โอเคไหมครับ ใช่สองหรือไม่ครับ ใช่สองหรือไม่
ใช่
ใช่
ไม่ค่ะ
ใช่
ใช่ออกมาเป็นอะไรครับ
เท็จค่ะ
ไม่ใช่
เท็จ
ใช่ออกมาเป็นเท็จนะครับ เพราะฉะนั้นข้อความในข้อที่สามนี้เป็นข้อความเท็จนะครับ ข้อความที่เป็นเท็จ นี่ขอ
นั่นก็หรอ เอา
ต่อไปดูข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่ P เป็นจริงใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ Q test ข้อมูลยังเหมือนเดิมอยู่นะฮะ อาหารในวงเล็บก่อนละ ใช่ สี่หรือไม่ครับ
ใช่ค่ะ
ดูตามให้ทันนะ ดูตามใครไม่ทันบอกนะครับ ใช่สองหรือไม่ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเท็จนะ ต่อไปในนี้ครับ ใช่หนึ่งไหมฮะ
แหม
ใช่ค่ะ
ใช่หนึ่งหรือไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เป็นอะไรครับ
เป็น
เป็นอะไรครับ ไม่ใช่เป็นอะไรครับ
เป็นเท็จค่ะ
เป็นเท็จค่ะ
นะนะมันไปหยังมันไปหยัง
ใช่สองหรือไม่ครับ เราขยับมาที่ตัวเชื่อมท่าแล้วแล้วนะ ใช่สองหรือไม่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่เป็นอะไรครับ
เป็นเท็จค่ะ
เป็นเท็จนะ ต่อไปสุดท้ายตัวเชื่อมและนะ โอเคไหม
ค่ะ
ใช่หนึ่งหรือไม่ครับ ตัวเชื่อมและนี่ใช่หนึ่งหรือไม่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เป็นอะไรครับ
เท็จ
เป็นเท็จค่ะ
เป็นเท็จนะครับ เพราะฉะนั้นข้อความในข้อที่สี่นี้เป็นเท็จนั่นเองนะครับข้อความยาวๆนี้เอามาเชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมต่างๆนะครับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย จะไปยืนหยังอยู่หัน
ออกมาเป็นเท็จนั่นเองนะครับ
มาทางนี้
เอาลองหาเองครับ ตัวเชื่อมในข้อที่ห้าครับ
ไปยืนหัวน้ำมัน
บางคนถามว่า พี คิว อาร์ นี่คืออะไร พี คิว อาร์ เนี่ยเขาแทนด้วยประโยคนะครับ แทนด้วยประโยคอะไรไม่รู้แหละ สักอย่างหนึ่ง แล้วเขาก็แปลงมาเป็นสัญลักษณ์นะครับ
มามา
ลองทำข้อห้าเองนะครับ ว่ามันเป็นจริงหรือมันเป็นเท็จนะครับ
มามาออกมา เร็วเร็ว ออกมาออกมา มันไปดิ่งดักอยู่ แหมมึง ออกมา ออกมาเร็วๆ เบเบ้
ว้าว
กูจะไปยืนหัวแต่ต่ำเลย ชักเหยียดอีหยังออกมา ค่ะ จ้าแต่แต่ อืม
เป็นจริงหรือเท็จครับ
เป็นผีตะเป็นหมีตะเป็นผีตะผีตะผีตะ
จริงหรือเท็จครับ
มาเรามาช่วยเขาพอ
จริงหรือเท็จครับ ได้จริงหรือเท็จครับ อะไรนะ
มานี่ เบ๊ะเบ๊ะ
ได้จริงหรือได้เท็จนะครับ
เบ๊ะเบ๊ะ
เท็จค่ะ
มีใครยังทำไม่เป็นไหมครับ ไปจำตารางให้ได้นะครับ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สี่ นะครับ ไปจำให้ได้นะครับ อ่านะครับ ดูวงเล็บนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใช่ หนึ่ง ใช่หนึ่งกับสี่ไหมฮะ
เว้
ใช่หนึ่งไหม
ย
ใช่สี่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่เป็นอะไรครับ
เป็นจริง
ใช่เป็นจริงนะ เสร็จแล้วมาตัวนี้นะครับใช่สองหรือไม่
ยายาหัวยาตก
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่เป็น
ตก
ไม่ใช่เป็นอะไรครับ
เป็นจริงค่ะ
โอ้โห โอ้
พากันหนีเถอะเว้ย โอ้ยวุ่นวายเลยเว้ย
แพงเบ๊ะเบ๊ะ
พระเจ้า โอ้ย ปวดหัว เกิดชาติหน้าชั้นใดจงจำไว้อย่ามีเมีย อ่ะ ตัวนี้ใช่หนึ่งหรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เป็นเท็จเนาะ ต่อไปตัวนี้นะครับ ใช่หนึ่งกับสี่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เป็นอะไรครับ
เป็นเท็จค่ะ
สุดท้ายตัวเชื่อมถ้าแล้วนะครับ สุดท้ายตัวเชื่อมถ้าแล้วนะครับ ใช่สองหรือไม่
ใช่ค่ะ
เมื่อสองก็มันก็เป็นอะไรครับ
เป็นเท็จค่ะ
เมื่อสองมันก็เป็นเท็จนะครับ เพราะฉะนั้นข้อความในข้อที่ห้าก็เป็นเท็จนั่นเองนะครับ ก็ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือในกรณีที่หนึ่งนะฮะ ก็คือเขาบอก ค่าความจริงของประพจน์ย่อยมาให้เราทุกตัวเลยนะฮะ เห็นไหมครับ ประพจน์ย่อยของเรามี พี คิว อาร์ นะครับ ประพจน์ย่อยของ พี คิว อาร์ เขาบอกให้เรามาหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการหาค่าความจริงก็คือการแทนค่าลงไปใน ประพจน์ทุกตัวแล้วก็หามานะครับ ตามลำดับขั้นตอนของความสำคัญนั่นเองนะครับ ทันหรือไม่เข้าใจหรือไม่เข้าใจครับ
เข้าใจ
เข้าใจนะครับ